สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาเกี่ยวปลาไหลแก้วครับผม ในเหมืองกลางนาครับผม น้ำแห้งครับ ไปครับผม อันนี้ก็รูใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวผมจะแหย่ทิ้งไว้ครับผม เดี๋ยวผมไปหาไล่เกี่ยวก่อนครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นครับ อันนี้กินครับผม รอยกินครับ เดี๋ยวผมจะลองดึงครับผม แน่นตึ๊บเลยครับ มีตัวครับผม สู้แล้วครับ แต่ไม่รู้ว่าจะตัวเล็กหรือตัวใหญ่ น่าจะตัวสวยครับผม อุดตัวสวยครับ ตัวสวยครับ ใช้ได้ครับผม มันหมานครับ ตัวแรก นี้ก็กิน จะได้ตัวไหม น่าจะฟาว ฟาวจริงด้วย เหยื่อหมด นี่ก็เหมือนรอยกิน เดี๋ยวผมจะลองดึงดูครับ โอ้อยู่ครับผม อยู่ โอ้โห ตัวสวยตัวสวยตัวสวย โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ตัวใหญ่ครับ โอ้มันหมานอีกแล้วตัวที่สอง ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อันนี้ก็กินครับ ดึงเชือกเข้าไปตึงครับผม จะลองดึงว่าจะได้ตัวหรือเปล่า อยู่อยู่อยู่ตัวสวยครับ ตัวสวยครับ มันหมานตัวที่สาม นี้ก็กินครับ ดึงเชือก เข้าไปครับ เรามาลองดึงครับว่าจะอยู่หรือเปล่า น่าจะอยู่ครับผม อยู่ครับ น่าจะตัวสวยดึงแรง ตัวสวยครับ ตัวที่สี่ครับผมมันหมานครับ ดูที่เกี่ยวรูแรกกินแล้วครับ ดึงขวดเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นครับ จะได้ตัวหรือเปล่า ดึงง่ายจัง ง่ายจัง ไม่มีกระดิกเลยครับ เงียบๆครับผม ติดอะไรก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวผมขอดึงออกก่อนครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีตัวหรือเปล่าแต่เงียบเลยครับไม่มีดึงสู้เลยครับ ฟาวครับ กินเหยื่อหมดครับดึงขวดเข้าไป ฟาวเลยครับ ดูเดิมกินอีกแล้วครับผม ผมลองเอาเบ็ดลองเปลี่ยนตัวเบ็ดใหม่ เดินกลับมากินเลยครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นครับ จะได้หรือเปล่ารอบนี้ นิ่งแล้วครับผม ดึงเข้าไปนิ่งอีกแล้วครับ ติดอะไรด้วยไม่รู้ครับข้างล่าง เดี๋ยวขอดึงก่อนครับผม คิดว่าไม่อยู่ซะแล้วครับผม ตัวใหญ่ครับ หมานหมานครับผม ตัวที่ห้าครับ โอ้หมานครับ อันนี้ก็กินครับผม เชือกตึงเลยครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นครับ จะอยู่หรือเปล่า ไม่อยู่ครับ ฟาวครับ กินเหยื่อหมดครับ อันนี้ก็เหมือนรอยดึงเข้าไปครับ เชือกเหลือน้อยครับผม ผมจะลองดึงดูครับ จริงๆด้วยครับ กินครับ แต่หลุดครับ ฟาวครับผม สรุปครับผม เกี่ยวพักเดียวเองครับ ได้ห้าตัวครับผม ตัวใหญ่ๆเลยครับผม ห้าตัวครับ หมานครับผม ครับผม เกี่ยวพักเดียวเองครับ ห้าตัวครับผม มันหมานครับ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ